ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทุกคนต่างส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์อย่างมากมาย เนื่องจากเป็นผู้เสียสละโดยแท้จริงในสถานการณ์โรคระบาดเช่นนี้ นอกจากการส่งกำลังใจแล้วหลายคนยังได้มีการบริจาควัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยป้องกันโรค เช่นหน้ากากสำหรับประชาชน เจล น้ำยาฆ่าเชื้อ หน้ากาก N95 และชุด PPE เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่อุปกรณ์ที่นำไปบริจาคจะต้องมีมาตรฐาน และบุคลากรทางการแพทย์สามารถใช้งานได้จริง ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของโครงการตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ สนับสนุนการป้องกันเชื้อโควิด -19 ที่กรมวิทยาศาสตร์บริการ ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้จัดทำโครงการขึ้นมา เพื่อให้บริการตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ป้องกันเชื้อโควิด -19 ให้แก่กลุ่มเป้าหมาย โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน
โครงการนะคะตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์สนับสนุนการป้องกันโควิด -19 นะคะของกรมวิทยาศาสตร์บริการค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นแน่นอนว่าเป็นโครงการที่เพิ่งจัดทำขึ้นมานะคะอย่างที่รวดเร็วเพื่อที่จะตอบรับตอบสนองกับการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 นะคะที่เข้ามาในประเทศเราแล้วก็ทั่วโลกตอนนี้นะคะ ซึ่งโครงการนี้มีวัตถุประสงค์หลักๆนะคะ 3 ประการนะคะ ประการแรกก็คือการที่จะตรวจสอบผลิตภัณฑ์นะคะที่ใช้สำหรับป้องกันนะคะหรือไม่ก็สำหรับฆ่าเชื้อนะคะ เชื้อโรคโควิด -19 นะคะทั้งนี้ก็เพื่อว่า สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนแล้วก็ผู้ใช้นะคะว่าสิ่งที่นำไปใช้เนี่ยสามารถป้องกันได้จริงๆ สามารถฆ่าเชื้อได้จริงๆค่ะ ประเด็นที่ 2 ที่เราต้องการที่จะจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ก็เป็นการที่จะตรวจสอบคุณภาพนะคะของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ประชาชนทั่วไปหรือแม้กระทั่งองค์กรการกุศลนะคะ ต้องการที่จะบริจาคให้กับคุณหมอนะคะหรือพยาบาลในโรงพยาบาล หรือสถานประกอบการที่สำหรับสาธารณสุขทั้งหลายนะคะ อันนี้เป็นความสำคัญอย่างมากเลย เพราะว่าคุณหมอเองหรือพยาบาลหรือนักรบเสื้อกลาวของเราเนี่ยนะคะ จะต้องมีความมั่นใจในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะคะ ไม่ฉะนั้นเนี่ยตัวคุณหมอเองหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับสาธารณสุขนะคะ จะมีอันตรายจากการติดเชื้อได้นะคะ และวัตถุประสงค์ข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายเนี่ย สำคัญมากเช่นเดียวกันนะคะ เป็นการทำเพื่อวิจัยสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันเชื้อโควิด -19 นะคะ
สำหรับการตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์เพื่อสนับสนุนการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ของกรมวิทยาศาสตร์บริการนั้น จะให้บริการทดสอบผลิตภัณฑ์ประเภทหน้ากากสำหรับประชาชน เจล น้ำยาฆ่าเชื้อ หน้ากาก N95 และชุด PPE โดยได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานในการร่วมตรวจสอบผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐาน เพื่อส่งต่อไปยังบุคลากรทางการแพทย์
ในสภาวะที่รวดเร็วอย่างนี้เราไม่สามารถจะทำงานคนเดียวได้นะคะเราเองก็รับวิเคราะห์ทดสอบ ผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายแต่เนื่องจากว่ามันเข้ามาอย่างกระชั้นชิดจำนวนคนที่ต้องการใช้บริการประกอบกับในหลายๆการทดสอบเนี่ยที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะเราก็ต้องมีภาคีนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ร่วมมือกับหลายๆหน่วยงานด้วยกันอย่างเช่นทางสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะแล้วก็ทางมทร.ล้านนาที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็ยังมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ มหาวิทยาลัยมหิดลด้วยค่ะ
นอกจากนี้ที่ผ่านมาจากการตรวจสอบหลายๆผลิตภัณฑ์พบว่ากว่าร้อยละ 90-95 ของชุด PPE ที่โรงพยาบาลต่างๆได้รับบริจาคมานั้นไม่ได้มาตรฐาน จึงได้มีการส่งมาตรวจสอบอย่างกรมวิทยาศาสตร์บริการ
ชุดป้องกันหรือชุด PPE เนี่ยนะคะเราก็รับตัวอย่างมาเยอะพอสมควรเราจะพบว่าตัวอย่างที่ได้รับการบริจาคนะคะที่โรงพยาบาลส่งมาให้เราช่วยตรวจนะคะหรือว่าตัวอย่างที่ประชาชนคิดว่าจะซื้อมาบริจาคให้โรงพยาบาลแล้วก็ส่งมาให้เราตรวจสอบก่อนเนี่ยนะคะจะเห็นว่าประมาณ 90-95% นะคะไม่สามารถที่จะนำไปใช้ในห้องผ่าตัดที่มีการติดเชื้อได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยถ้ายังสามารถมีสมบัติการกันน้ำได้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะนำไปใช้ในการ ตรวจหรือว่าในการสาธารณสุขที่มีความเสี่ยงต่ำน้อยลงมาอย่างเช่นใช้ในการคัดกรองอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลเดียวกันที่สอดคล้องกันกับทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะที่ทำการตรวจสอบเช่นเดียวกันค่ะ
ดังนั้นของที่เราจะนำไปบริจาคควรจะต้องมีมาตรฐาน เพื่อให้ถึงมือบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ประโยชน์และสามารถใช้งานได้จริง สำหรับช่องทางการตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เพื่อสนับสนุนการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 หน้ากากสำหรับประชาชน เจล น้ำยาฆ่าเชื้อ หน้ากาก N95 และชุด PPE โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบ ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนผ่าน www.dss.go.th/homecovid หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center 02 201 7124